สวัสดีจ้ากินแซ่บสไตล์เหมยลี่จ้ามาจากมือนี้ก็มาพบเจอกันกับความแซ่บความอร่อยอีกแล้วค่ะ เป่งน้ำกันจ้า ให้มาเบิ่งแบบอุลัวอุลัวเนาะมือนี้นึกอยากกินแบบหนวดปลาหมึกแบบนี้จ้านานๆจะเจอแต่หนวดแบบ ใหญ่ๆบ่ค่อยมักกินแบบใหญ่ๆมากินแบบน้อยๆแบบนี้ มันแซ่บขนาดนี้จ้ะ อร่อย มื้อนี้ตำซั่ว ส้มผัก แต่ปลาหมึก เป็นเมนูย้อนวัย ส่วนมากตำหุ่งตอนน้อยๆนะ เขาเจ้าสิมักตำซั่วใส่ส้มผักแซ่บแซ่บ เลิศ เขาเจ้าที่บ้านนี่ก็คือ ร้านส้มตำ ตำซั่ว ใส่ส้มผัก ก็แซ่บแซ่บเลยจ้ะ แซ่บคัก ออกเงินกันไปกินตำหุ่งหลังเลิกเรียน ทุกมื้อทุกมื้อ กับหมู่ กับน้อง ชมรมส้มตำ หลังเลิกเรียน แซ่บ อากาศหนาวเลยจ้ะ อยู่อุดร อำเภอบ้านดุง มื้อเช้าเบิ่งพยากรณ์ได้ 19 องศา บ้านพี่น้องนี่จักองศาเนี่ยจ้ะ บ้านเหมยก็หนาวเติบอยู่เด้ แต่ชอบนะ อากาศหนาวๆ มัก จะบอกว่ายามหนาวนี่ กินอิหยังก็แซ่บจ้ะ กินหยังก็แซ่บหมด ข้าวจี่ก็แซ่บ บักเขือเหี่ยวเหี่ยว ไม่มีความกรอบเลยค่ะ ไปซื้อตอนตลาดจะวายแล้ว ก็เลยได้หน่วยเหี่ยว ปลาหมึก มากินแบบนี้ปลาหมึกนะ หนวดน้อยๆ ถ้าเป็นแบบผัดกะเพราก็ ข้าวสวยหมดหม้อ เพราะมันแซ่บ ส้มผักกะส้มพอดีกิน แซ่บ แซ่บเลิศ ตำบักหุ่งแซ่บ อย่าแพงเครื่องจ้ะ ใครตำก็อร่อย แซ่บ เครื่องหลายกว่าตอนเส้นข้าวปุ้น นัว แซ่บ ผัก เอามาจากนครพนม ยังบ่เหี่ยวอยู่ ผู้ใดตำ แซ่บคัก ย่องเจ้าของ แซ่บเวอร์ คำสุดท้ายของมื้อนี้ อร่อย มื้อหน้าจัดใหม่ มื้อหน้าก็จะจัดแบบตำอีหยัง แต่พี่น้องอยากให้กินตำหยังกะคอมเมนต์มาได้นะคะ ส่วนมากเหมยก็จะกินได้เมนูตำๆ ยำๆ แซ่บๆ นี่แหละจ้ะ แต่ว่าถ้าเป็นสายแบบจุๆ นี่ ยังบ่เคยลองค่ะ อร่อย เอาจ้ะพี่น้องจ้า จั่งใดมื้อนี้เหมยลี่ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วจ้ะ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้ะ